จนหลายคนถามว่าถ้าเกิดว่ามันเรื่องนี้ มูลค่าความเสียหายขนาดนี้เป็นเรื่องใหญ่มันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงไปทุกวงการแบบนี้แล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีท่านว่าอย่างไรวันนี้วันอังคารมีการประชุมครม.และเรื่องนี้เป็นสิ่งที่นักข่าวไปถามท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะคะท่านให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.กรณีเนี่ยดิไอคอนกรุ๊ปผู้เสียหายมากมายท่านบอกว่าสั่งการให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดให้มีช่องทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแสแจ้งความได้เร็วขึ้นสั่งให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเร่งกำหนดมาตรการและการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงให้ความให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนต่างๆให้กระทรวงการคลังตรวจสอบกำหนดมาตรฐานไม่ให้เกิดการทำธุรกิจลักษณะแชร์ลูกโซ่ท่านยอมรับค่ะนี่คือเรื่องใหญ่คุยกับทางด้านผบตรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรแล้วต้องการให้ตำรวจจริงจังเรื่องนี้ต้องสอบสวนต่อไปใครเกี่ยวบ้างในทางคดีต้องดูต่อ ดี เอส ไอ จะมาช่วยหรือเปล่าเพื่อให้คดีมีความละเอียดและดียิ่งขึ้นส่วนประเด็นที่บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐรับส่วยได้ท่านบอกเรื่องนี้ก็คุยกับผบตรแล้วขอให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมฟังเสียงนายกอิงถึงประเด็นนี้ค่ะ
จึงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็ทางรัฐบาลแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะในเรื่องของรับส่วยรับอะไรนี่ก็ขอให้ ก็ได้เรียนกับท่านผบ.ไปแล้วนะคะว่าขอให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่ายได้ตัวดิฉันเองได้สั่งการไปหมดทุกฝ่ายแล้วนะคะว่าให้ดำเนินงานเรื่องนี้อย่างจริงจังและเร็วที่สุดและเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาแถลงต่อพี่น้องประชาชนด้วยจะได้เกิดความสบายใจกันแล้วก็จะได้ทราบว่าเออต่อไปนะถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยแบบนี้แบบนั้นเนี่ยเราเรามีข้อมูลยังไงบ้างนะคะเพื่อจะไม่ถูกหลอก
ส่วนกรณีที่มีคลิปเสียงพัวพันไปถึงนักการเมืองที่สามารถวิ่งเต้นไม่ให้นำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนายกบอกว่าเรื่องนี้ทางด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้สั่งการแล้วค่ะ
อืม รู้แล้ว นายกรู้แล้วนะคะสั่งการแล้วเนาะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ